มาเอาละครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ GTA V และด่านแรกในวันนี้กลับมาแล้วคุณผู้ชมสำหรับด่าน Skilltest และด่านแรกในวันนี้เห็นว่าแค่ medium Skilltest เท่านั้นนะครับยังไม่ถึงขั้นแบบ hardcore เหมือนด่านที่มันผ่านมาแต่อย่างใดเดี๋ยวคือ ถามจริง <laughs> ให้ตายสิแหมแล้วก็ไม่บอกนะครับว่ามันจะต้องไปแบบนั้นมาเอาใหม่ขอแก้ตัวนะครับโอเคฮะถามจริง ไม่ใช่ใช่ไหม <laughs> เกือบไปแล้วคุณผู้ชมแหม นี่นะ ชัดเลยต้องถอยหลังอีกแล้ว โอเค ได้นะครับไม่น่าจะพลาดนี่เอาละ ขอเถอะนะครับเทคเดียวผ่าน <laughs> เหมือนรู้นะครับว่าจะต้องผ่านไปยังไง เดี๋ยวยังได้อยู่คุณผู้ชมยังได้อยู่ <laughs> นี่คือตอนแรกผมนึกว่าพลาดไปแล้ว เดี๋ยวโอเค ยังได้นะครับเมื่อกี้นี้ผมเห็นแล้วว่ามันจะต้องเดี๋ยวเอาอีกแล้วคุณผู้ชม ขึ้นเร็วไปหน่อย <laughs> อุตส่าห์รอดแล้วแท้ๆเฮ้ย เอาละครั้งนี้ต้องได้นะครับต้องไม่พลาดคุณผู้ชม ค่อยๆโอเค แล้วก็ต้องหักขึ้นไปบนนี้สวย <laughs> เดี๋ยวคือเกือบไปแล้วคุณผู้ชมนั่นแหละ checkpoint yes <laughs> หมูนะครับแหม เหมือนจะแค่ medium จริงๆนะครับไม่ถึงขั้น hardcore แต่อย่างใดเดี๋ยว ถามจริง เมื่อกี้นี้คุณผู้ชมเห็นใช่ปะ คือผมจะต้องเนี่ยแล้วก็ไปช่องเล็กๆข้างหน้าอีกช่องหนึ่ง <laughs> ตรงนี้ถ้าจะยากนะครับ มา ขอใหม่นะครับต้องได้คุณผู้ชมต้องได้โอเค แถมเหมือนจะมีใบพัดอีกด้วย ไม่หมูแล้วคุณผู้ชมตรงนี้ไม่หมูแล้วเฮ้ย นั่นไงปะโถ เต็มเต็มนะครับใบพัด ถ้าเมื่อกี้นี้ไม่โดนใบพัดนะผมคิดว่าน่าจะผ่านไปได้นี่ไงเดี๋ยว checkpoint <laughs> ผมขอตัวไปก่อนนะครับพวกพี่ทุกคน เอาล่ะตรงนี้ท่าทางจะไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่า พูดปั๊บตกปุ๊บนะครับเพราะฉะนั้นคราวนี้ผมขอมาขวาดีกว่า โอเคเมื่อกี้ทางซ้ายไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ อย่าพลาดนะอย่าพลาดนะ นั่นแหละไม่มีพลาดนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปคุณผู้ชม เยี่ยม เดี๋ยวไม่พลาดนะสุดท้ายไม่พลาด เกือบพลาดแหมหวังว่าคงจะไม่มีช่องว่างแต่อย่างใด เยี่ยม ส่วนตรงนี้ก็เดี๋ยว ต้องตรงจังหวะนะครับต้องตรงจังหวะนิดนึง นั่นแหละโอเคเดี๋ยวไม่พลาดนะตรงนี้ไม่ โถเอ้ยกำลังมาดีแล้วแท้ๆแล้วผมต้องมาเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ใหม่หมดเลย <laughs> พูดแล้วมันเศร้า ตรงนี้น่าจะถึงอยู่ นั่นแหละสวย <laughs> เอาละครับตรงนี้น่าจะสุดท้ายแล้วอย่า ขอผ่านคุณผู้ชม yes <laughs> Checkpoint นะครับผมขอเถอะ <laughs> นั่นไงเห็นเส้นชัยมาแล้วนะครับ ไปต่อ โชคดีครับพี่ๆทุกคน ไปเดี๋ยวฮะ ไม่ใช่ละคุณผู้ชมผมว่าไม่ใช่ละ <laughs> ยกธงขาวไปแล้วนะครับ1คันแต่ว่าจุดนี้จะต้องพลิกตัวครับคุณผู้ชม ถึงว่าเมื่อกี้นี้ทำไมมันกลับไปจุดเดิม มาเอาใหม่ นี่แหละคุณผู้ชมคราวนี้แหละ ไม่น่าจะพลาดนะครับ <laughs> แล้วก็เหมือนว่ายังจะมีตรงนี้อีก ขึ้นไปไม่ถึง ผมคิดว่าด่านนี้มันไม่ใช่แค่มีเดียมนะครับคุณผู้ชมแต่นี่มันยากสุดๆไปเลยเอาเดี๋ยว คือผมพูดเลยนะครับว่าด่านนี้มันกวน แหม ดักทางจริงๆให้ตายสิ นี่กว่าจะพลิกตัวขึ้นมาได้นี่ก็ยากแบบสุดๆแล้วนะครับยังจะมีทางแยกตรงนี้อีก เดี๋ยวผมคิดว่า ฮันแน่มันยังไม่หมดแค่นี้นะครับอย่าคิดว่าผมไม่รู้ <laughs> เดี๋ยว ตรงนี้หวังว่าคงจะไม่ตาเลิดนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเบรก โอ้โหเกือบไปคุณผู้ชม <laughs> ดีนะเบรกทันถ้าเบรกไม่ทันแล้วก็แหม ได้ไปเริ่มมาอีกตามเคย ใช้เวลาไป19นาทีนะครับตีไปเลย20นาทีคุณผู้ชม <sighs> สักที มาด่านที่2กันแล้วนะครับคุณผู้ชมด่านเมื่อกี้นี้ความยากแค่มีเดียมนะครับแต่ด่านนี้ไม่เลย hard นั่นเองนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าความยากนี้จะขนาดไหนนะครับจะยากกว่าด่านเมื่อกี้นี้หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันคุณผู้ชม มาเดี๋ยวคือเหมือนจะเงียบนะครับเหมือนจะเงียบ <laughs> ตามมาสิพี่ อย่าช้านะครับอย่าช้าเดี๋ยวผมไปเข้าเส้นชัยก่อน เอาเลยครับเหมือนว่าตอนนี้จะตามมาติดๆเดี๋ยว เหมือนจะข้างหน้านี้หรือเปล่า ใช่เลยคุณผู้ชมชัดเจนนะครับ เอาละ มาลองดูกันนะครับมาลองดูกันเดี๋ยวแหม มีน้ำทะเลด้วยคุณผู้ชมมา โดนดูดลงไปเฉย <laughs> เอาใหม่คุณผู้ชมขอแก้ตัวคือผมหายไปนานไงไม่ได้เล่นด่านแบบนี้มาเกือบจะนับเดือนได้นะครับ <laughs> ฝีมืออาจจะตกไปบ้างเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวไม่ยังได้อยู่คุณผู้ชม <laughs> นึกว่าจะพลาดแล้วนะครับเมื่อกี้นี้เอาล่ะหวังว่าคงจะไม่พลาดนะครับตรงนี้ นั่นแหละคุณผู้ชมสวยไม่นะไม่แล้วคือมันลื่นล่วงเฉย เดี๋ยวคือแหมจะมาชุนตูดผมทำไมเนี่ย ให้ตายสิ เมื่อกี้นี่เกือบจะได้อยู่แล้วนะครับจะล่วงทำไมเดี๋ยวโอเค ค่อยๆนะครับค่อยๆ นั่นแหละสวย ตรงนี้ขอแก้ตัวคุณผู้ชม หวังว่าคงจะไม่ล่วงอีกแล้วนะ ดีๆ ดีๆมีแววนะครับมีแวว เอาล่ะ ขอผ่านไม่ เอากลับมาได้นะครับ <laughs> เกือบไม่รอดคุณผู้ชมดีนะที่กลับมาได้ เอาละครับเส้นชัยอยู่ตรงไหนว่ามา โชคดีครับอีก2คัน ผมขอเข้าเส้นชัยก่อนแล้วกัน <laughs> บ๊ายบายจ้า ยังไงครับคุณผู้ชมคันนี้ยังไง <laughs> มันยากใช่ไหมล่ะพี่ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปต่อกันอีกหนึ่งด่านนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย ด่านที่3ครับคุณผู้ชมแต่ด่านนี้เอาตรงๆผมไม่อยากจะเล่นเลยคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าเล่นด่านนี้อาจจะต้องใช้เวลาถึงนี่ครับคุณผู้ชม900นาทีบวก ใช่แล้วครับคุณผู้ชมเห็นไม่ผิดแน่นอน900นาที คือผมขอเป็นด่านทันไหม อ่ะแต่ว่าตอนนี้มีคนเข้ามาแล้วนะครับก็ได้เลยนะครับเดี๋ยวเข้าไปลองกัน <laughs> โชคดีครับ อ่ะมาแล้วคุณผู้ชมแต่เอาจริงๆเลยตอนนี้ยังเปลี่ยนด่านทันนะครับ <laughs> มาลองดูกันนะครับว่าจะ900นาทีบวกอย่างที่คนสร้างด่านเขาบอกไหวไหมเดี๋ยว แหมแล้วมาก็ไม่สวยแล้วนะครับไม่สวยแล้ว ยากจริงคุณผู้ชมยากจริงเอาละ แต่เหมือนว่าเมื่อกี้นี้ จะมีหนึ่งคันนะครับยกธงขาวไปแล้วโอเคแต่เท่าที่ผมดูเนี่ยเหมือนว่าด่านนี้เราจะต้องพลิกตัวไปถึงเส้นชัยเลยนะครับ คือแค่คิดก็ท้อแล้วนะครับ แถมผมเอาคันนี้มาด้วยซึ่งด่านนี้คนสร้างบอกว่าจะต้องใช้ XA21 กับ T20 เท่านั้นนะครับ แต่ผมคิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไร มา checkpoint yes เหมือนว่าจะถึง checkpoint แรก <sighs> เดี๋ยวใช่ checkpoint หรือเปล่าใช่ด้วยนะครับ เอาเลยครับคุณผู้ชม900นะ ชัดเลย ถึงขั้นเตะก็ออกจากออนไลน์ได้ด้วย มาเอาใหม่คุณผู้ชมเมื่อกี้นี้ผมถึงตรงนี้นะครับแต่ว่าโดนแฮ็กมาเล่นซะก่อน ผมพูดเลยว่าไอคนเมื่อกี้นี้โคตร noob อย่าต้องให้มีน้ำโหนะครับแหม ส่วนครั้งนี้ผมขอมาลองคนเดียวแล้วกันนะครับเพราะเท่าที่ดูเนี่ยคงไม่มีใครอยู่ถึง10 นาที <laughs> โอเคมาอย่าพลาด เกือบไปแล้ว
2,000 years later.
เอาเลยครับคุณผู้ชมเหมือนว่าตอนนี้ผมจะมาถึงจุดสุดท้ายกันแล้ว เส้นชัยขอเส้นชัยให้ผมก่อนอย่าพลาดนะ <laughs> ตอนนี้ใช้เวลาไปเกือบ1 ชั่วโมงนะครับ เอาล่ะมีแววอยู่คุณผู้ชมมีแววไม่ ยังรอดนะครับ yes <laughs> นั่นแหละสวย เส้นชัย ได้ checkpoint สักทีนะครับคุณผู้ชม ไหนบอกว่าด่านนี้จะต้องใช้ถึง900 นาทีบวกยังไงเล่า <laughs> แต่ก็ดีแล้วนะครับที่ไม่ถึงถ้าถึงนี่คือไม่ต้องทำอะไรกันแล้วชีวิตนี้ ไป เส้นชัยเหมือนว่าจะอยู่ในกล่องดำตรงนั้น เอาเลยครับ ถึงหรือเปล่า ต้องถึงสิคุณผู้ชม อย่างเป๊ะนะครับ เกือบ1 ชั่วโมง เอาล่ะผมขอเข้าเส้นชัยก่อน เหิดขึ้นคอเลยนะครับด่านนี้ <laughs> อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้กันก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้มาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า